เอาหลังจากที่ไปไล่สดแจกปลาแห้งแล้วครับกลับมาบัดนี้มันสิว่าแกะปลาแดก
ราคามาลอยครับ
เสียปลาแดกไปอันสำนักงานมีของไผแน่เดี๋ยวมานับเบิ่งก่อนนะครับมาแล้วออกมาแล้วหลังจากที่บ่เห็นหน้าเห็นตาจะโดดมาแล้ว ออกกับแซกกี้
ออกจากหูได้แล้ว
ออกจากหูได้แล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ยก็กันนั่นละเก็บ
จันตุ้มมอบรถเจ้าเอา มอบรถมันยังไง
เอาว่ามันก่อน
สามปุกให้จำจันตุ้มก่อนครับจากพี่
สาวโคราช
สาวโคราชหนึ่งปุก แล้วก็พี่โอเมก้าหนึ่งปุก
ก็ พี่โอเมก้าหนึ่งแล้วก็ซอปีม
ซอเปมอีกหนึ่ง
ครับ เอา
โอเคสามปุก
ขอ ให้เจ้าภาพจงเจริญครับผมลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคน
บาทนี้กะ ตัวนี้ของพ่อใหญ่หัด
ไปฮัท
พ่อใหญ่สุก
โอเคยายเจย
ยายเจย
ลองยายเจย
ยายเจยหนูเม วิภาดา
โอเค
หนูเป้วิภามากับยายเจย ยายเจย
เอา
ขนส่งสามปุก
ตรงสาม
บ่มีของไฟบ่
ฮะ
ของไฟมีบ่
บ่มีรายซื้อดอก
บ่มี
บ่มีบ่มีบ่มี
ญี่ปุ่นนะโว้ย
สามปุก สามปุกลูกพี่แกมาปุกหนึ่ง หรือเจ้าเอาเจ้ามาใส่นี่ปุกหนึ่งเจ้าเอาตัวนั้นมาแพ็คคู่มัน เอามาอีกเอาตัวนั้นไว้พุ่น ตัวแพ็คคู่มาของเจ้าน่ะ
เออ
นั่นละแม่นบัดนี่ จันตุ้มสามปุก
เอา นี่ครับขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ปลาแดกตอนบักใหญ่นะครับพี่น้องนี่ลองได้พ่อใหญ่สุก
เนี่ย
ยายเจยพ่อใหญ่หัด แม่ ขนส่งสามปุกโอเคครบครับอันนี้ของพี่สาวโคราชให้ขนส่ง อันนี้พี่โอเมก้าให้เม ยายเจ้ยยายเจ้ยนี่ของพี่สาวโคราช
แล้วก็ของ
แล้วก็สร้างสุขพี่สาวโคราชพ่อใหญ่หัดกับพี่สาวโคราชพี่สาวโคราชเบิดเลยมีของพี่โอเมก้าอันเดียว นะครับให้น้องเมย์เนาะเอาโอเคบาทนี้โต๊ะที่เหลือบาทเนี่ยนั่นแหละ เหลือซ้ำนั่นล่ะพี่น้องบาทนี้
เหลืออยู่
ปลาแดกเข้าเหลือหาปุกนี่ล่ะบาทนี้ เบิดแล้วเบิดแล้วเหลือหาปุก นะครับ พระเอกเบลไม่ได้กับเขาเลยแซกกี้กับบ่ได้
บ่
บ่เป็นหยังไห้ต่อไปเสียออกได้ป่ะเจ้า
ให้แล้ว
บ่ยากครับกินน้ำข้าวเจ้าได้ครับ
โอ้ยเนาะ
พี่น้องก็เจออย่างเดียว
ผู้ออกจากหูบ่ได้แน่นอนขนาดเลยว่ะโอเคโอเค สิเขาไปให้เพิ่นมีรางวัลน้ำใจน้ำ500นี่ว่าลืม
บ่เป็นหยังเดือนอะไรเราก็ได้หรอกหาขอกินก๋วยเตี๋ยวว่าแล้ว
โอ้ อันสั่นบ่ออก
หากินกับผู้หากินกับผู้ได้ใส่กับผู้มีนะครับ
เบ้ยเป็นพญาคือเป็นพญา
ไปแห้งเนี่ยไปแห้ง ไปแห้ง
ปลาแห้งปลาแห้ง ปลาแห้งหาถุงไปเอามานำลืมข้าวเลยปลาแห้ง
ล็อตไม่ตัวนั้น
ลื มปลาแห้งเลยบัดนี้ ปลาแห้งของพี่โอเมก้า5ถุงของจันตุ้ม แล้วก็ของเมีย5ถุง เมียวิภา ในจันตุ้มหา อันนี้ของเมียบัดนี้เอาของเจ้าเนาะได้แล้วเนาะได้แล้วเด้อครับเด้อจันตุ้มได้แล้วครับของพี่โอเมก้า
ขอบคุณพี่ไส้เด้อนะครับขอบคุณขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองกันแล้วกันครับ
นะครับ 5ถุง เหลืออีก 5ถุงก็สิไปให้เม่เนาะโอเคครับมา สิเราเตรียมไว้ซะเด้ ถ่ายคลิปไปพี่น้องเบื้องหน้ามันไม่หยังดอกครับเพราะว่า ให้มันชัดเจนนะครับเวลาเพิ่นบอกมาระบุมาว่าของผู้นั้นผู้นี้จานร้อยก็เฮ็ดให้มันชัดเจนเพื่อสิบ่เป็นการ วันนี้ของเจ้าอื่นโปร่งใสโปร่งใสนะครับบอกเพิ่นนำนะครับ อันนี้ของเม5ถุง 1 2 3 4 5โอเคนะครับแล้วก็ปลาร้านะครับมาเดี๋ยวเขาสำนักงานไปให้เพิ่นก่อนครับพี่น้องบัดนี้ คือเก่าคือเดิมพี่น้องแต่ว่ามันฝนตกแน่ นะครับไปไหนนะ ป้าโถสุดเดี๋ยว ให้เบิ่งสุดก่อนเนี่ย คิวซี่แหมพอเสียปลาแดกมาให้ได้เนี่ยแม่เจ้ยไปไหนแม่เจ้ยน่ะ แม่เจ้ยไปไหน
อยู่บ้านเราไม่รู้
บ้านหลังไหนอ่ะ
บ้านหลังแรก
แม่เจ้ยอยู่บ้านหลังแรกบ่ โอเคเดี๋ยวปลาร้าไปให้เพิ่นมีคนฝากปลาร้ามาให้
ก็น่าอยู่บ้านหลังแรกแหละเพราะว่าช่วงนี้ฝ้นตกนะเองก็ไปพักผ่อน
ปุกนึง โอ ครับ โอเคไปเข้าห้องน้ำคนขี่สีแตก พ่อยาหัดมาปลาแดก นักกล้วย เจ้ามากับพ่อยาหัดใช่ไหมสวัสดีครับนักกล้วยครับพ่อยาหัดมาปลาแดก มาปลาแดกมาปลาแดก เร็วๆ
คือว่าให้หน้าน้ำ
เพิ่น ระบุซื้อมาให้ผู้นั้นผู้นี้จังซี่แหมเจ้าจะได้บ่สั่นพี่น้องครับพ่อยากล้วยก็จะได้เด้อ
ชิมเบิ้ง
สีละเสียลงไปสำนักงานนี่เด้แม่มาแล้วแม่มา
โอ้ยอีแหล่
ว่าแลโซไต เอา ไปเฮ็ดรถให้ละอันเขาเนี่ยรถแอร์เขาบ่เย็น พอจิกล้วยเจ้ารับผิดชอบเลย ปลาแดก ของพี่โอเมก้าน่ะผูกหนึ่งแล้วก็ปลาแห้ง5 ถุงปลาแห้ง
เอาของน้ำอยู่มัน
เนี่ยกันยังเว้าสู่ฟังอยู่ครับว่าตามไล่ซื้อกันยังว่า
เอา
เว้ยเนาะ
ตัวเดียวเอาตัวเดียว
นั่นล่ะใช่เลย5 ถุง
เดี๋ยวเอาเจ้ากิแลนตัวนึงแหละ
แล้วแต่เจ้าเฮ็ดเอาโลดสั่น พ่อแยกกล้วย เอาแล้วแต่เจ้า
ขอบคุณพี่โอเมก้านะคะ
เดี๋ยวกูไปเช็คให้อันคุณแกมึงเสียบรถไว้แล้วมึงกูเช็คให้
โอ้
อันนี้หนูขออนุญาตเด้อขออนุญาตเอาให้
ไอ้พ่อแยกกล้วย
พ่อข่อยถุงหนึ่ง
เอาให้พ่อเอา
นะคะ
ได้แล้วบาทนี้เอาไปเฮ็ดรถให้เขาให้มันเย็นแอร์เขานะ
ขอบคุณพี่โอเมก้านะคะขอบคุณพี่เบนโซ่นะคะ
เดี๋ยวยังมีรางวัลน้ำใจอีกอยู่ แป๊บหนึ่งนี่เด้พ่อยาหัดมาพอดี ปุกหนึ่งพี่สาวโคราช
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
หนึ่งกระปุก ส่วนนั้น
โอ้ยปิ้งน้ำแซ่บ
ส่วนน้องแหล่กระปุกหนึ่งพี่โอเมก้า เนี่ยปลาแดกอยู่นี่เอามาให้เลย ดึงมาเลย
เอาแม่
พ่อยากล้วยบ่ได้เจ้าปลาแดกได้ปลาแห้งแล้วเจ้า
บ่อันตัวนึงเอาน้ำอีแลน
โอ้ปลาแดกตัวหนึ่ง เนี่ยพ่อยาหัด
ขอบคุณเด้อพี่สาวโคราชครับ
ครับผมได้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่สาวโคราช
ครับครับขอบคุณหลายๆ ผมก็สิไปแต่ไว้ตะบวงกินกับเมีย
โอ้บองกิน
จะเจอยู่นี่มัน
บองกินกับเมียพะนะวะเอามาแล้วคิวสีเสือไหมแน่นอนนี่แล้วมันนี่วะเอานี่ปุกหนึ่งบาทนี้สิฝากผู้ใดได้บาทของยายเจ้ยบาทนี้ หรือว่าไปให้แกอยู่บ้านบ่ บ่
นั่นลูกแกอยู่แต่เข้ามาตอนเย็นไง
ยายเจ้ย
ทำกับข้าวอีกอยู่มั้ง
ยายเจ้ยปลูกหนึ่งแล้วก็ ของพ่อใหญ่สุกปลูกหนึ่ง พ่อใหญ่สุกเนี่ยเอาไว้น้ำไผ่ได้พ่อใหญ่หัด
เอาไว้นี่สักก้อนค่ะ
พ่อใหญ่สุกเนี่ยฝากไว้น้ำไผ่ได้พ่อใหญ่สุกเนี่ย ปลูกหนึ่งฝากพ่อใหญ่หัดไว้เนาะ
มาถือเอาเป็นถุง
โอเคเอาสองอันไปโลดซะเนี่ย
เอาเป็นถุง
เพราะว่ามีของพ่อใหญ่หัดหนึ่งแล้วก็พ่อใหญ่สุกหนึ่ง เพราะฉะนั้นมูเจ้าไปเลยสองปลูกนี่เนาะพอเนาะ เนี่ย นั่นแหละพ่อใหญ่หัดกับพ่อใหญ่สุกผู้ละปลูกเด้อจากพี่สาวโคราช
ขอบคุณครับ
ครับเหมือนกัน เอา อันนี้ของสาวแหล่ครับของยายเจย อันนี้ของยายเจยอันนี้ของคนส่งสามปุกเอายังไงเอาลงยังไงเนี่ย จะได้ไม่เข้ามาอีกนะเนี่ยคิวซี่ ฝากคิวซี่ได้บ่เนาะฝากเจ้านะผู้เจ้านอนอยู่นี่ ดีป่ะ เจ้านอนเฝ้าอยู่นี่
เอาไปไว้ข้างใน
เพราะว่าขนส่งไม่รู้ว่าจะมาวันไหน
อาจารย์ต้องยกเข้าไปไว้ข้างในเห็นไหม
คิวซี่ฝากยกให้หน่อยเลยลูก อันนี้น่าจะเป็นนี่เด้พ่อยังโอ้มาแม่ มาประเด็ก เอาน้องรถ ว้าวสวัสดีค่ะน้องรถนางเอกสังข้างงอแคะ อันนี้ ของแม่เจ้ยน่าจะอยู่บ้านเนาะเดี๋ยวไปให้แกที่บ้านได้ไหมหรือว่าไว้นี่เลย ถ้างั้นเอาเข้ามาเลยเอาของแม่เจ้ยปลูกหนึ่ง โอเคแล้วก็นี่สามอันนี้ของขนส่งอันนี้ของพี่สาวโคราชหมดเลยยกลงไปไว้ดูแลให้หน่อยได้ไหม
ก็ไว้นี่
ยกลังไปเลยลูก
ใช่เอาไว้ข้างในไหม
ไว้ข้างในก็ได้
นั่นโอเคขอบคุณมากโอ้คิวซีนะใส่ก็ง่ายได้คิวซีนี่พ่อเอามาไล่ให้เพิ่นอยู่เด้เนาะเนี่ยตีคิวว่า
หนูเปิดประตูให้พี่คิวหน่อย
โอเคนะครับอันนั้น
จะเอาของไปไว้ข้างใน
คือของขนส่งกับของ
ของแม่
แม่เจ้ย
แม่เจ้กับของยาขนส่ง
แม่เจ้ยปลูกหนึ่งขนส่งสามปลูกเด้อโอเคฝากแม่ด้วยเดี๋ยวรางวัลจากพี่โอเมก้าก่อนอ่ะนี่รางวัลจากพี่โอเมก้าตั้งแต่วันนู้นแหละ
ค่ะ
ก็ว่าจะมาให้พร้อมปลาแดกนี่แหละก็เลยมาให้ นะครับรางวัลน้ำใจจากไอ้ไส้
ไปหาเบรก ไปหาเบรกหน่อยว่า
ทำเล็กน้อยสิ
มีน้ำมันรถ
โอ้พอดีเลยสันได้ราคาน้ำมันวัดนี่
ไม่ได้หรอกมีค่ามันแล้วว่ามีค่าเลี้ยงกินเนาะ
โอ้ เอาว่ากันไป
ขอบคุณพี่เบนโซ่นะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเรียบร้อยเรียบร้อยฝากให้แม่เจ้ยหนึ่งกระปุกกับขนส่งสามปุกของพี่สาวโคราชเด้อ
ค่ะจากพี่สาวโคราชขอบคุณพี่สาวโคราชด้วยนะคะ
โอเคค่ะ จ้าขอบคุณครับโอเคครับพี่น้องเรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้ครับว่างหันก็ไล่สด เอาไปแห่งไปแจกผู้เฒ่าอ้อมบ้านเพียงแล้วป่านนี้ก็มาเอามาให้ทีมงานเฮาในสำนักงาน นะครับ
เขาให้ได้บัตร
เรียบร้อยนะครับฮะ
เรื่องดนตรีเขาให้ได้บัตร
นี่เด้เขาเจ้ามีงานคอนเสิร์ตอยู่นี่เด้เอาน้องโรดโอ้ยน้องโรดแหม ผ่านหน้าผ่านกล้องเลยน้องโรดเป็นจังไดเนาะซุมื้อนี้เนาะซ้อมหนักบ่
28 บอค่ะ
บ่ซ้อมบ่หนักหรอกเนาะโรดเนาะ
ส่วนมากมีแต่นอนเสีย
โอ้สู้ๆนะโรดนะ มีแต่นอนเสียบพะนะ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็จะได้จบซ้ำนี้พี่น้องนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ไปแจกอันปลาแห้งให้ผู้เฒ่ากลับมาแล้วก็เอา ตัวนี้มาให้ทีมงานเท่านะครับพี่สาวโคราช นะครับพี่ชายพี่โอเมก้า หรือว่าพี่เบนโซเบนโคนะครับ และก็พี่คำเพียงนะครับ นะครับขอบพระคุณทั้ง3ท่านพี่คำเพียงเพิ่นก็เหมาไปแห่งกัน120ถุง พี่โอเมก้าก็เหมา20ถุงนะครับ ก็ไปเฮ็ดให้เพิ่นตามเจตนารมณ์ที่เพิ่นบอกไว้นะครับนั่นก็คือไปแจกผู้เฒ่าบัตรเพียงให้แน่ จาเราก็เลยไปแจกให้นะครับเนาะเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิขออนุญาตจบเพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับ